สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราเปิดมาอยู่กันในห้องทำงานของคุณปู่คิมหรือ agent kim กันเลยนะครับ วันนี้เรามีนัดโอ้ยเฮ้ยผู้จัดการทีมหญิงเหรอฮะโอ้ my god เชิญนั่งลงก่อนสิครับโอ้โหเป็นเกียรติมากที่เอ่อได้ต้อนรับคุณนะครับ เชิญเลย เป็นทางด้านของผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ และเธอเนี่ยสนใจในตัวของไทเลอร์ดิปปลิงนะครับผมและดีลนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าปารีสเนี่ยยินดีแลกแบรดลีย์บาโคล่าพร้อมเงินอีก ห้าสิบสอง ล้าน ให้กับทางด้านของไทเลอร์ดิปลิงเลยนะครับ โอ้โห บาโคล่านี่จริงๆ ถ้าเป็นตอนต้นซีรีส์นี่ผมเอาแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่รู้กันดีฮะไทเลอร์ดิปลิงของเราเนี่ย ปู่คิมเนี่ยแกตั้งราคาไว้ สองร้อย ล้านแล้วนะครับ บาโคล่าเมื่อกี้เนี่ยมูลค่าทางการตลาด เก้าสิบแปด ล้าน กับเงินอีก ห้าสิบ ล้านมันยังไม่ถึงนะฮะ เพราะฉะนั้นต้อง สองร้อย ล้านครับผมอุ้ยเขาเปลี่ยนเกมเลยว่ะ เอาเป็นจูเลียสทิมเบอร์กับเงินอีก เก้าสิบหก ล้านเหรอ เฮ้ย รู้ด้วยซ้ำว่าจุดอ่อนของเราอยู่ที่แบ็คขวา ไอ้เปรตเอ้ย <laughs> เอ้ยขอโทษทีผู้หญิงเออ มันก็น่าสนใจนะ แต่ไม่ได้ครับ ปู่คิมบอกว่ายังไงคำไหนก็คำนั้น ฉันพูดแล้วไม่เคยคืนคำ สองร้อย ล้านยูโรเท่านั้น เราถึงจะปล่อยทางด้านของไทเลอร์ดิปลิงออกจากทีม นั่นจะเป็นเออคำตอบสุดท้ายก็คือไม่ไหวครับ โอ้โห สองร้อย ล้าน ก็ระดับทางด้านไทเลอร์ดิปลิงแล้วนะ ไม่จ่าย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ครับผม หมดเวลาสำหรับการซื้อขายนะฮะ ได้เวลาโฟกัสเกมยุโรปแล้วฮะ และในค่ำคืนนี้และในคลิปนี้นะครับผม สองสิงห์จะได้มาดวลกันนะครับ ในเมื่อสิงห์เหนือฮัมบูร์กนะครับผม จับติ้วมาเจอกับทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะฮะว่าปูคิมเนี่ยจริงจังกับถ้วยนี้มากนะฮะ เพราะว่าเขาต้องการจะได้ภรรยากลับคืนมานะครับ มาช่วยกันลุ้นดีกว่านะฮะว่าปูคิมจะทำสำเร็จหรือไม่ เอาละสายเติมที่แท้ทรูทั้งหลาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผม มีผู้ติดตามมาแล้ว หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง เปิดมานานแล้วถึง ห้า ปี ไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลย สามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับ เติมเกมที่คุ้มค่านะครับผม แนะนำเลยครับผม แอดมินบริการดี และยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผม อย่าลืม Over Top Up นะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรานำคุณผู้ชมมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในกรุงลอนดอนนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับผม สิงโตน้ำเงินครามเชลซีวันนี้จะได้เจอกับสิงห์เหนือฮัมบูร์กนะครับผมแชมป์ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับนี่คู่อื่นก็จะเป็นโอ้โหซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดในด้านเราด้วยไงงั้นแปลว่าถ้าเราผ่านรอบนี้ไปได้เนี่ยก็มีสิทธิ์จะเจอไม่ซิตี้ก็มาดริดนะครับแต่อย่าเพิ่งไปมองรอบหน้านะครับเอารอบนี้ที่เจอเชลซีให้รอดก่อนครับโอ้โหมันเสริมทีม มาดูเศษรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเชลซีกันนะครับโอ้ไมเมยองอย่างเงี้ยมันซื้อเมยองทุกเซฟเลยนะ สี่ สาม สาม นะเนี่ยไมเมยองโควิลมูริโลฮาคิมี่เดวี่โอ้ my god สามประสานเนี่ยตอเรตูรามโรดริโก้ครับไม่ใช่เชลซีนะครับอันนี้คือ เรียกได้ว่าไม่ใช่เชลซีแบบที่ทอดโบรลี่เป็นเจ้าของแล้วฮะโอ้โหพี่เล่นทุ่มซื้อสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยดีกว่าเอาครับเราเจอทีมแข็งอยู่เหมือนกันนะฮะแนวรุกเขาสามตัวน่ากลัวมากๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับ agent kim ก็มั่นใจในขุมกำลังของเราเหมือนกันเด็กคนนั้นของเราในเมื่อวานโตมาเป็นตัวเก่งของเราในวันนี้แล้วครับไปะลุยกันเลย รอบที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งจะปราบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมานะครับ แบบเรียกได้ว่าถล่มทลายด้วยนะวันนี้มาเจอเชลซีอ้าวดักบอลสวยครับเอสเบาวันนี้กลับมาเจอทีมเก่าด้วยนะฮะ วอเตอร์เมเด้ให้มาที่โอ้โหสวยครับผมทางด้านของปาร์ตให้โอ้โหยิงไม่ได้ครับ ไวเจอไวไงเดวิสแม่งไววิ่งตามทางด้านเอสเอวาทันนะ มาใหม่ครับฮัมบุกเอสเอวาให้มาทอมบิชอป มาถึงที่นิกวอเตอร์เมเด้เอาชนะได้ยิงเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะทางด้านของฮัมบูร์กได้ประตูขึ้นนำเชลซีไปก่อนแล้วครับจากนิกวอเตอร์เมเด้นะครับยิงอีกแล้ว เชลซีมาบ้างฮะฮาคิมี่ บอลมาที่ไคเซโดเอนโซโอ้โหเชี่ยบอลชิ่งกันอย่างสวยคืนกลับมาที่โรดริโกต่อส้นกลับมาบอลมาที่เอนโซเอนโซเล่นกับตูรามและโอ้โห มึงไม่เอาบอลเข้าประตูไปเลยวะ ดีว่าโจนัสยูบิกอ่านเกมนะฮะไม่งั้นโดนแล้วนะเมื่อกี้ และฮัมบูจะเล่นของถนัดครับกับการสวนกลับนะมาที่นิโกปาส โดนล็อกหลบลูกนี้ฟันเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เชลซีลูกเมื่อกี้นี่คือบุกมาอย่างสวยนะแต่ว่ายิงไม่เข้าครับ สุดท้ายเจอฮัมบูร์กสวนกลับมาเปรี้ยงเดียวเป็นประตูไปเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับนี่คือเป้าหมายที่เชลซีเขาก็อยากได้นะนิโกปาสยื่นมาแล้วแต่ว่าปู่คิมบอกว่าคนนี้ไม่ได้มีไว้ขายดิบบิ้งถามแล้วผมล่ะครับป๋า ลูกทุ่มสวยครับ ตอนนี้โจเกซันเชสเจ็บด้วยนะฮะเราเลยต้องเอาเยเรกเนี่ยมายืนโอ้ยตกส้นเป็นแบ็คขวาก่อนนะฮะแต่ก็เล่นได้ดีอยู่ครับและลูกนี้ไปแล้วครับผมเอสเตวาวยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สามศูนย์ เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะแล้วก็แน่นอนว่าต้องไม่ดีใจนะครับ เราเพิ่งจะย้ายออกมาจากเขานะฮะปีที่แล้วก็เหมือนว่าเอสเตวาวก็จะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเชลซีด้วยนะฮะ ดูการยิงครับลูกนี้หมดสิทธิ์เลยครับสำหรับทางด้านของไมค์เมยองเจอ เอสเตวาวยิงเล่นทางแบบนี้ฮะ สามศูนย์นะ อู้แล้ววันนี้เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับไม่ดีเลยเอ้าโดนแย่งไปอีกแล้วครับไคเซโด ดิบลิง วอเตอร์เมเด้กลับมาบิชอปอู้ให้ผิดตัวเฮ้ยแต่โอ้โหวิ่งแซงเฉยครับหลุดมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห อัลฟองโซเดวิส จังหวะเมื่อกี้ เพลินหรือว่าเหม่อครับ ไปปล่อยเอสเซวาวิ่งแซงซะงั้นนะ กูตอนนี้ ใจคอผู้เล่นเชลซีเหมือนจะใจลอยกันหมดแล้วนะ แต่โรดิโก้ยังสู้ครับมาเจอกับบาโคเอาชนะไปได้อะเปิดไปอุ้ยพักอกสวยได้ยิงโอ้โห นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมบาซ่าถึงปล่อยเฟอร์รันตอเรสนะฮะ และก็จบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับผมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โอ้โหดูเสียงเนี่ยโหอย่างเดียวเลยครับเนี่ยโหเต็มสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยเพราะเจ้าบ้านเนี่ยโดนฮัมบูร์กนะครับผมขึ้นนำอยู่ถึง สามประตูต่อศูนย์เอ้ยสี่ศูนย์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งหลังนะครับ เชลซีทำไมต้องรีบทำแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหสี่ศูนย์เล่นในบ้านตัวเองอ้าวมาแล้วครับเอนโซปาไดโอ้โหมาคัสซูรามยิงหรือตดครับเนี่ยเบาหวิวเลยฮะ และจะเป็นเกมสวนกลับของฮัมบูร์กทันทีฮะ เล่นกันจังหวะไม่เยอะมากครับแต่ว่าเรียกได้ว่าคุณภาพทั้งนั้นดูฮะปาสรอจังหวะช่องนี้ครับโอ้โหเปิดแหวกวอเตอร์เมเด้เรียบร้อยครับประตูที่สองของนิกในเกมนี้ฮะ และทำให้ฮัมบูร์กเนี่ยขยับห่างเชลซีเป็น ห้าศูนย์ แล้วนะครับโอ้ต้องบอกว่านิโคปาสแม่ง control เกมดีจัด โรดิโก้ ติดสิครับติดบิชบูฮะวาเลนตินบาโค ดิบลิงเอาละครับนี่ติกิตะกะของเรามาแล้วนะฮะนี่ นิกวอเตอร์เมเด้ให้มาที่ทางด้านของไทเลอร์ดิบบิงรอจังหวะปาดวิ่งสอดช่องเดิมนี้สวยครับลูกนี้ล็อกโอ้โหหายยิงเสาแรกเรียบร้อยครับหกประตูต่อศูนย์นะโอ้โหเรียกได้ว่าเละมากๆเลยครับเชลซีวันนี้ สู้ไม่ได้เลยครับและนี่คือประตูที่ยี่สิบเก้าแล้วนะฮะของปาสในแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวนะฮะมัสตันโตโนกับซอนฮึงมินจะลงมาแทนเอสเตวาลกับนิกวูเตอร์เมเด้นะฮะเพิ่มความเขาเรียกว่าวูบวาบให้กับเกมรุกหน่อยนะฮะ ได้ซอนเนี่ยได้ทั้งเก๋าได้ทั้งไวฮะ ส่วนมัสตันโตโน่นี่ไม่ต้องบอกครับตัวนี้ผมชอบอุ้ยแย่งได้ด้วยครับ บิชอป ทอมบิชอปให้มาที่นิโคปาสซอนฮึงมินซอนกลับมาที่บิชอปคืนกลับมาที่นิโคปาสเพื่อแฮตทริกเรียบร้อยครับโอ้โห เชลซีครับที่แซมฟอร์ดบริดจ์โดนอัดไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะฮะบ้าไปแล้ว ดักสวยครับเดวิดแฟรงก์ก็ลงมาแล้วนะฮะตอนนี้เด็กๆลงมากันหมดแล้วเดวิดแฟรงก์โอ้ยกระดูกคนละเบอร์โดนแย่งไปฮะ ฟรานตอเรสรอจังหวะให้มาอัลฟอนโซเดวิสเดวิสมองด้านในเปิดมาลูกนี้เอนโซได้โขกก็เบาเกินนะโอ้วันนี้โจนัสโยบิกยืนตำแหน่งดีมากฮะสมแล้วที่เรา ให้เข้าโปรแกรมเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุนเยมึงนี่แม่งเหมือนเดิมเลยมาด้านบนยิงโอ้โห ตำรวจบิชิวูมาทันนะบล็อกไว้ได้ และก็จบเกมแข่งขันที่เรียบร้อยครับโอ้โหนี่เขาได้ว่าเรากุมความได้เปรียบในรอบนี้ไปหมดแล้วนะฮะมาเล่นที่บ้านเชลซีและยิงไปถึงเจ็ดต่อศูนย์นะฮะนิโกปาสวันนี้เรียกได้ว่า dominate เกมมาได้หมดเลยนัดที่สองที่จะมาเล่นที่วอล์กปาสสเตเดียมผมว่าน่าจะชิลสุดๆเลยครับแบบนี้ อ้าวสถานการณ์การลุ้นแชมป์มาถึงนัดที่สำคัญแล้วครับผมฮัมบูร์กเจอกับชาลเก้ศูนย์สี่นะครับถ้าฮัมบูร์กสามารถเอาชนะได้แล้วผมก็จะถือว่าฤดูกาลนี้จบทันทีครับโอ้โหเพียงแค่เดือนอ้อเดือนเมษาแล้ว <laughs> มาลุ้นกันนะว่าจะจบหรือเปล่า มาครับวันนี้เป็นวันสำคัญที่โฟกปาสเตเดียมนะครับวันนี้ทางด้านของฮัมบูร์กมีโอกาสจะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีอีกหนึ่งสมัยติดเลยนะครับแต่ว่าจะทำได้ไหมพวกเขาต้องชนะชาลเก้ศูนย์สี่ให้ได้ซะก่อนนะฮะโอ้โหทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็นทีมน้องใหม่ ก็จริงๆเดินทางมาแบบฮัมบูร์กเลยนะฮะเคยเป็นทีมยิ่งใหญ่มาก่อนอย่างชาลเก้ศูนย์สี่แต่ว่าตกชั้นนะฮะมียุคสมัยที่ดีที่สุดก็คือยุคที่น้าสันติคุมทีมนะครับผม มาดูผู้เล่นของพวกเขากันดีกว่าฮะนี่ยอริกคาริอุสเฝ้าเสานะครับคาติชเบเกอร์คูรูเชนะฮะ ซาลาซ่านี่ไงคุณชื่อมาคารามานโกมิสศูนย์หน้าเป็นมูซ่าซิวานะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ทางด้านของนิกวอเตอร์เมเด้ เริ่มกลับมาทำฟอร์มดีแล้วนะฮะมีช่วงหนึ่งแกเงียบไปหน่อย เอาละครับผมลูกนี้เอสเตวาลดึงจังหวะให้มานิโคปาได้ยิงโอ้โห ยังไว้ลายนะยอริกคาริอุสเนี่ย เนี่ยปูคิมสั่งการแล้วครับยิงให้ได้ไวเกมจะได้ชิลหน่อยเอาหน่อยเด็กๆลูกนี้เล่นสั้นนะฮะวาเลนตินบาโคคืนกลับมาปาดนี่โอ้โหเล่นโบฟลิกหนีมาโดนชนนิดนึงได้อยู่ยิงเรียบร้อยครับผม หนึ่งศูนย์ นะ โอ้โหประตูที่ฮัมบูร์กต้องการมาอย่างไวครับ และนี่คือประตูที่เก้าสิบสี่แล้วนะครับของนิโคปาสนะฮะผมว่ายังไงฤดูกาลนี้ถ้าอยู่ๆกระดูกแกไม่หักเนี่ยยังไงก็น่าจะยิงถึงร้อยแน่ๆเพราะว่านี่มันเพิ่งจะเดือนเมษายนเองนะฮะยังเหลือการแข่งขันอีกตั้งหนึ่งเดือนนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีอ่ะยิงถึงแน่ๆครับโอ้โหมั่นใจฤดูกาลที่แล้วยิงไปเก้าสิบเก้าประตู ลูกทุ่ม เอา ทุ่มมาเข้าตัวมิลัมโบเฉยเลยครับปาสมาแล้วครับเนี่ยเริ่มไล่รำและล็อกหลบมาจังหวะนี้เข้าซ้ายก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหพลาดให้ใครไม่พลาดมาพลาดให้กับนิโคปาสก็ขอลงโทษไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่เก้าห้าไว้เติมน้ำมันนะฮะ สุดยอด ทางด้านชาวเก้โดนแย่งครับผมบิชิบู ฝากวาเลนตินบาโคจริงๆบาโคก็เลยได้โอกาสเล่นซ้ายตัวจริงยาวๆเลยนะฮะ เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบนะฮะผมชอบมากๆเลยวาเลนตินบาโคเนี่ยโอ้โหแล้วดูพื้นที่เกมบุก ดิปลิงให้มาปาดก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหตอกส้นลูกนี้แฮตทริกไปเลยอะโอ้ยิงแบบนี้คาริอุสมันจะไม่ฝันร้ายอีกแล้วบอเนี่ย ดูฮะการยิงแบบไม่ให้เกียรติตอกส้นไปเลยครับคาริอุสก็แพ้เหมือนเดิมครับโอ้โห บ้าบอจริงๆ โฮรัส ให้มาถึงทางด้านคารามันไม่ได้ยิงอะมิลัมโบมาดักไว้ได้บาโค ให้มาที่นิโกปาส ทุกเกมสวนเนี่ยบอกเลยว่าฮัมบูเนี่ยสวนถึงประตูหมดเลยนะฮะดูฮะไทเลอร์ดิบลิง ลูกนี้ยิงโอ้โห สี่ศูนย์นะจะหยุดยังไงล่ะครับผมโอ้ ก็คือถ้าอยากจะหยุดฮัมบูให้ได้เนี่ยทุกเกมบุกอ่ะชาวเก้ต้องยิงประตูไปเลยหรือไม่ก็ยิงออกไปหลังไปเลยนะฮะไม่งั้นน่ะโดนสวนกลับมาเละ ลูกเปิดโอ้มีตอกส้นตอนนี้โชว์กันใหญ่แล้วฮะนักเตะของฮัมบูนะฮะ ไทเลอร์ดิบลิงให้มาที่ปาสเอาโล่งแบบนี้ไปครับผมนิกวอเตอร์เมเด้ก็เรียบร้อยครับ ห้าศูนย์ ไปฮะ ประตูที่เท่าไหร่แล้ววะประตูที่สิบเอ็ดนะเอออย่างน้อยยิงสองหลักก็ยังดีแกค่อนข้างเน้นจ่ายฮะคนนี้ มาครับมีหือมีรือบ้างครับ อาจีเอ้าส่งติด และนี่โอ้โหแม่งเล่นไขว้กันทุกคนแล้วตอนนี้ ทางด้านของชาวเก้นะฮะนิกให้มาที่ยาเด็ก ออกมาถึงที่นิโคปาส ปาดไปเองครับปาดด้านในปาดปาดมาที่ทางด้านของทอมบิชอปโอ้โหก็เข้าไปอีกแล้วช่วงทดเวลาเจ็บของครึ่งแรกครับผมฮัมบูร์กนำห่างหกประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหแล้วเมืองเบียร์ด้วยครึ่งหลังอ่ะก่อนเล่นผมว่าไปซดเบียร์กันสักคนละถังยังได้เลย และก็จบครึ่งแรกไปครับโอ้โหดูแฟนๆแน่นสนามครับเพราะว่ารอชูถ้วยแล้วครับทุกอย่างมันเป็นใจไงฮะเราเหลือนัดชนะอีกแค่นัดเดียวแล้วนัดนี้เจอกับทีมที่เพิ่งเป็นน้องใหม่ขึ้นมานะฮะมันหายากที่จะมีม้ามืดแบบเราเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วครับผมไปเตรียมตัว ทางด้านของซิว่า คืนมาที่เอลฟาคี โพรัต เอ้ยต่อบอลสวยนะซิว่า ยังไงโดนบิชบูแย่งไปอีกครับ นิกวอเตอร์เมเด้ นิกให้มานิโคปาร์ตปาร์ตโอ้โหแบบนี้ให้อีกทีครับผมเอเซ วาวลูกถนัดเลยครับผมโอ้โห low driven shoot นะฮะ low driven shoot และยิงเข้ามุมเนี่ย สุดๆจริงๆนะประตูที่ยี่สิบสามของเอสเซวานะครับ มาบ้างฮะชาวเก้ เล่นหน่อยฮะโกมิสโกมิสล็อกมาสวยให้มาที่ซาลาซาพลิกสวยครับซิลล่าโอ้โหมาแล้วเหมือนกันนะ ประตูตีไข่แตกครับให้รู้ว่าให้สู้เหมือนกันนะเว้ย ไล่มาเป็นเจ็ดประตูต่อหนึ่ง โกมิส อาเจเย่อ้าวไม่ผ่านครับติดทางด้านของเอเซวาล นิกดึงไว้และโอ้โหแซงเห็นเห็นไงเอเซวาลไวมากอะล็อกกลับมาที่นิกโคปาโอ้โหประตูที่สี่ของวันนี้ฮะ และไงเราเปลี่ยนแกออกไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าแกเป็นกัปตันนะครับต้องรอชูจะบอกถ้วยก็ไม่ได้ชูโล่ โล่แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนี ยาเรก มิลัมโบ มัสตันโตโน มาที่ปาสครับซอนฮึงมินก็ลงมาแล้วนะฮะซอนเลือกกลับมาที่มาสตันโตโนมาสตันโตโนดึงจังหวะเลี้ยงเข้าในมาเองยิงโอ้โห สุดยอดนะ คือตามแผนผมว่าถ้านิโคปาสไม่มีหน้าจริงในภาคนี้คนที่ผมตั้งใจจะซื้อมาเล่นกลางรุกก็คือฟรานโกมัสตันโตโนคนนี้เนี่ยแหละครับผมซึ่งสุดท้ายก็เรายืมมาได้ไงได้ใช้ทั้งสองตัวเลย คารามันโดนแย่งไว้ครับโอ้โหเกมน่าจะปล่อยจอยแล้วล่ะครับทางด้านของชาวเก้ฮะ แต่ว่าโดนยิงเยอะมึงจะตกชั้นเอานะมาอีกแล้วครับมาสตันมาสตันมองด้านล่างดึงให้และโอ้โหนิโคปาสลูกที่ห้าครับ นี่กะว่าเอาให้ถึงหนึ่งร้อยลูกในนัดนี้กันเลยหรือเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ยิงไปเก้าสิบแปดประตูแล้วนะครับและยังดูทีท่าเนี่ยไม่ผ่อนเกมบุกด้วย เอลฟากุซี่โดนแย่งอีกครับเดวิดแฟรงค์ให้มานิโคปาส ต่อเนื่องมาซอนซอนมาที่แฟรงค์โคสเตอร์ครับเจ้าเด็กดาวรุ่งของเราโอ้โหมึงไปอีลาซิโก้ทำไมวะนั่นน่ะ ผมจะกดบิดให้มันยิงเฉยๆฮะเอ้าแล้วโดนแย่งด้วยครับเดวิดแฟรงค์ ซิล่าโอ้โหพลิ้วซิล่าหนีทางด้านบิชบูมาแล้วนะฮะมีความไวนะคนนี้ ซิล่าให้มาที่คารามันคารามันดึงจังหวะหลอกยิงโอ้โห ไล่มาเป็นสิบประตูต่อสองนะไอ้พวกผีเปรตเอ้ย อู้ล็อกเอ้ยไอ้คนนี้เก่งว่ะไอ้ซิล่าเนี่ย โอ้แล้วพื้นที่บุกเยอะเลยครับทางด้านของฮัมบูร์กอะ โอ้ดอกสวยครับเอลฟาคูซี่ให้มาถึงคารามันและเป็นซาลาซาครับโอ้โห บังอาจมากยิงมาเป็นสิบต่อสามครับ โอ้ไม่ใช่อะไรนะเซ็งตรงเรตติ้งยูบิกมันจะแย่เอ้าปาร์ต วิ่งฝ่าไปหน่อยครับเอ้าแต่ว่าคอสเตอร์มาแย่งมาได้ แฟรงค์คอสเตอร์ให้มานิโคปาร์ตปาร์ตเลี้ยงหาช่องและก็โอ้โห อย่างนี้ก็เท่ากับว่า double hat trick ไปเลยนะครับเนี่ย ประตูที่เก้าสิบเก้าครับยิงได้เท่ากับฤดูกาลที่แล้วแล้วนะฮะโอ้อย่างนี้ยิงหนึ่งร้อยแน่ๆผมมั่นใจเลยนัดหน้ายังไงก็ต้องยิงได้ฮะ นี่ไง มันไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ได้ไปแล้วนะครับและเป็นแชมป์ไร้พ่ายไร้เสมอซะด้วยนะครับฤดูกาลนี้ยังพยายามเดินตามรอยเส้นทางนั้นอยู่นะครับแต่ว่าอีกเป้าหมายคือต้องได้ไอ้บิ๊กเอียให้ได้นี่ครับผมกัปตันทีมคนใหม่นะครับนิโคปาสก็ถึงเป็นกัปตันทีมอายุน้อยก็พาทีมมาประสบความสำเร็จจนได้นะครับ และแน่นอนครับผมทุกๆความสำเร็จนี้ก็ต้องยินดีกับแฟนบอลนะฮะสโมสรทุกสโมสรจะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีการหนุนหลังจากแฟนบอลนะครับเพราะฉะนั้นนี่เอาถ้วยมาดีใจกับแฟนๆแบบใกล้ๆไปเลยครับผมแชมป์สองสมัยติดเว้ยเสือใต้คือใครไม่รู้จัก เอาละครับผมอีกค่ำคืนที่สำคัญใน part นี้นะครับเราจะกลับมาที่วอล์กปาสเตเดียมนะ ตอนนี้เรียกได้แล้วว่าเป็นแชมป์ของบุนเดสลีกาเยอรมนีวันนี้ปูคิมก็ยังบอกว่าทุกคนต้องตั้งใจนะครับถึงแม้จะนำอยู่ถึง เจ็ดศูนย์ ต้องเอาชนะให้ได้ มาครับเชลซีโอ้โหลืมไปเลยว่าทางขวาเนี่ย มันมีแอคคราฟาคิมี่นะ ดักไว้สวยครับบิชิบู ให้มาที่นิโคปาสมาสตันโตโน่ที่ประตูจริงนะมาสตันให้มานิโคปาสโอ้โห เรียกได้เลยว่าเป็นลูกยิงตัดความหวังเชลซีเลยนะฮะดูดิฮะสกอร์สองนัดรวมกันตอนนี้นี่คือแปดประตูต่อศูนย์นะครับ เละจริงๆฮะวันนี้ โอ้โหมีราฟาเอลเลอาด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนนะเชลซีในชีวิตจริงอ่ะคือซื้อแต่เด็กมีศักยภาพไปถึงไอ้พวก potential สูงแต่เชลซีในเกมคือมึงซื้อทุกอย่างเลยนี่หว่ามาซันให้มาสวยครับผมนิโคโอ้โหบูรินโลแม่งรู้ทันไอ้เปรต บิชอปมาที่ปาสอีกทีครับมาสตัน พอเอามาสตันมายืนเป็นกองหน้าเนี่ยเรื่องความพริ้วมันก็จะโอ้โห มันผลักกระจานไม่ได้ฟาวเหรอเมื่อกี้ บาโทเล่นท่าหน่อยฮะ มาซันโตโดให้มาที่เอสเวล นิโคปาสโอ้โห ไมเมยองยังยืนตำแหน่งได้ดีนะฮะเซฟลูกนี้ออกไปได้ครับ ตูราม โรเมโอลาเวีย โอ้พริ้วพริ้วลาเฟเรเอาโคตรพริ้วแต่ว่าตูรามทำบอลเสียไปนะฮะแล้วลูกนี้ทางด้านของฮัมบูร์กจะได้สวนนะครับมาสตันมาสตันหล่อจังหวะมาที่นิโคปาสครับผมปาสหลุดมาเอาชัวร์เรียบร้อยครับผมโอ้โหชัวร์จริงครับนิโคปาสเนี่ยโอ้โหจังหวะที่แบบว่าได้ลุ้นประตูที่แกนิ่งลูกๆเลยฮะโอ้ปู่คิมมั่นใจแล้วครับผมแต่บอกทุกคนใจเย็นก่อน ดูการหลุดมานะครับเรื่อง dribbling บอกเลยว่าแกโหดมากครับนิโคปาส และก็ปั่นลูกนี้หนีมือไม้เมยองเข้าไปครับ โอ้โห เก้าศูนย์นะสองนัด และก็จบเกมแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ หน้าเลยเอาตอนมองชาโลบานี่แม่งคือแบบมึงเล่นอะไรอ่ะ กูย้ายไปอยู่คนอย่างมึงเหรอเนี่ย เฮ้ยกระจอกจริงๆ ทางด้านของไคเซโดอู้ให้สวยครับโรดิโก เอนโซคือมึงเคาะกันเยอะไปเว้ยลาเวียโอ้โหได้ยิงก็ยังติดเซฟโจนาสยูบิกอยู่นะฮะ ราฟาเอลเอาไม่ได้แล้วครับโอ้โห คูบราซี่แม่งเข้าบอลอย่างเถื่อน ฝากก่อนนะมาสตันมัสโอ้ หลังหักไปสิครับผมมูริโล ยาเรกมาที่เอสเอวลให้มามาสตันปัดไหนโอ้โหไม่ถึงครับผมฮาคิมี่แม่งเข้าถึงบอลก่อนเอา แล้วโดนใบเหลืองไปนะทางด้านของเทรเวอร์ชาโลบา มาสตันโตโนมาโวยนะครับน่าจะเป็นคนที่โดนเตะป่ะฮะ จังหวะโอ้โห เฮ้ยแล้ว ไม่เป่าฟาวล์อาจารย์จังหวะนี้เข้าแรง เชลซีมาบ้างฮะราฟาเอลเลอาซ้ายอ่ะบุกไว้วูบวาบสุดแล้วฮะเลอาเปิดมาเข้าซองทางด้านของยูบิกคว้างไวเลยครับผมมาที่ไทเลอร์ดิบลิง ดิบลิงฝากก่อนครับมาที่มัสตันโอ้โหล็อกหายละลูกนี้ให้มาที่นิโกปาร์ตปาร์ตมาเอง fake shot โอ้โหหลุดปั่นเรียบร้อยครับโอ้โห เทรเวอร์ชาโลบามันคนละเบอร์กับนิโกปาร์ตเลยอ่ะเอาไม่อยู่นะฮะ คนที่พอจะเอาอยู่ก็ไอ้เจ้ามูริโลแหละแต่มูริโลมันก็ cover ได้ไม่หมดนะฮะเพราะว่าจริงๆไม่ได้มีปาร์ตอันตรายตัวเดียวไงมัสตันเอ่ยดิปลิงเอ่ยเอสเอวาเอ่ย และก็จบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับผมทางด้านของฮัมบูร์กก็เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวต้องมาลุ้นว่าจะเจอซิตี้หรือว่าจะเจอเรอัลมาดริดนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใน part หน้าไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับ part นี้ผมก็ขอ happy ก่อนนะเราเป็นแชมป์บุนเดสแล้วเราเข้ารอบทางด้านของแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วไม่น่าจะมีอะไรดีใจไปกว่านี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผมคุณผู้ชม